เอามาดูเฉลยข้อ 63 ด้วยลูก เขาบอกว่า x กำลัง2 x บวก1น้อยกว่า 0 ข้อนี้หนูก็ตอบได้เลยเนี่ย x กำลัง2หมายความว่า x เท่ากับ0เลยนะ ถ้ามันออกมาด้านนอก ทีนี้มาดูนี่ก่อน เขาบอกว่าเงื่อนไขเนี่ย ต้องน้อยกว่า0เท่านั้น แสดงว่าเป็น0ได้ไหม เป็น0ไม่ได้เนาะ เพราะว่า0มันจะน้อยกว่า0แบบนี้ เงื่อนไขเนี้ยจะผิด มันเลยเป็น0ไม่ได้ ดังนั้นห้ามเท่ากับ0และห้ามเท่ากับลบ1เพราะถ้ามันเป็น0หรือลบ1มันจะอยู่ในลักษณะนี้0คูณลบ1ออกมาเป็น0มันจะเข้าเงื่อนไขนี้ไม่ได้ หรือ พูดผิด0เจออะไรก็ได้ออกมาเป็น0เนี่ย0เจออะไรก็ได้ออกมาเป็น0มันจะไม่ได้เพราะมันจะไม่เข้าเงื่อนไข หรือ1ลบลบ1บวก1อย่างเงี้ยมาเจออะไรก็ได้มันก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันจะเท่ากับ0มันก็จะไม่เข้าเงื่อนไขที่เขาต้องการให้ นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยห้ามไว้ก่อนห้ามเท่ากับ0และเท่ากับลบ1ทีนี้ เราก็ลองมาแทน0กับลบ1ช่วงไหนใช้ได้บ้างเอาช่วง0กับลบ1ช่วงไหนใช้ได้บ้างมาแทนอันนี้เป็นลบ2ลองแทนเข้าไปสิ จะใช้ได้ไหมลบ2แทนเข้าเนาะ กลายเป็นลบ2กำลัง2ลบ2บวก1น้อยกว่า0จริงไหมก็กลายเป็น4คูณกับลบ1โอเคน้อยกว่า0ถูกต้อง ดังนั้นด้านนี้ใช้ได้ ด้านนี้ใช้ได้นะครับด้านนี้ใช้ได้แต่มันห้ามเท่ากับลบ1นะครับ แบบนี้ ต่อไปก็ไปแทนค่าช่วงที่2ช่วงระหว่างกลางตรงนี้ ช่วงระหว่างกลางตรงนี้แทนเป็นลบ 0.5 ลองเอาลบ 0.5 เข้าไปยกกำลัง2คูณกับลบ 0.5 บวก1มันน้อยกว่า0ไหมอันนี้ด้านหน้าได้เป็นบวกตรงนี้ได้เป็นบวก 0.5 ถ้าเป็นบวกกับเป็นบวกต้องมากกว่า0ถูกไหมครับมันไม่ได้เป็นตามเงื่อนไขของเขาดังนั้นช่วงนี้ใช้ไม่ได้ ไปดูช่วงขวามือลองแทนเป็นเลข1ดูซิว่ามันได้ไหม ลองแทนนะก็กลายเป็น1กำลัง2 1บวก1น้อยกว่า0จริงไหม1คูณกับ2น้อยกว่า0ไหมลูกไม่น้อยกว่า0นะครับดังนั้นข้อนี้ก็ใช้ไม่ได้ใช้ได้อันเดียวก็คือลบ1ไปจนถึง infinity ทางซ้ายมือตรงนี้ครับ นะดูความเข้าใจให้ดีนะ ต่อไปครับข้อที่64ครับ64 64ก็คือ x กำลัง x บวก2กำลัง2 x บวก4 x ลบ5มากกว่า0แสดงว่าเป็น0ได้ไหมเป็น0ไม่ได้นะ เป็น0ไม่ได้นะครับเพราะไม่มีเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับแบบนี้ ดังนั้นข้อห้ามก็เกิดขึ้นว่า x ห้ามเป็นลบ2 x ห้ามเป็นลบ4 x ห้ามเป็น5เพราะไม่งั้นถ้าแทนตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปมันก็จะกลายเป็น0ทั้งหมดในฝั่งซ้ายมือเลย ทีนี้เมื่อมี x ห้ามแล้วเราก็มาทำแล้วก็พิสูจน์ลบ2ลบลบ4ลบ2 5มาดูช่วงฮะลองแทนลบ5เข้าไปใส่ ลองแทนลบ5เข้าไปใส่นะลูกมันจะได้ไหมเพื่อพิสูจน์ฝั่งนี้ลบ5ก็กลายเป็น5ลบ5บวก2กำลัง2 x ลบ5พูดผิด กลายเป็นลบ5บวก4บวก4แล้วก็ลบ5ลบ5มากกว่า0จริงไหม อันนี้ก็กลายเป็นบวกแน่นอนเพราะมันยกกำลัง2อันนี้ก็กลายเป็นลบ1อันนี้ก็เป็นลบ10ลบลบเป็นบวกบวกบวกเป็นบวกซึ่งบวกมีค่ามากกว่า0แน่นอนดังนั้นด้านนี้ใช้ได้ ด้านนี้ใช้ได้นะ มาดูช่วงนี้บ้าง ซึ่งเขาบอกว่าห้ามเป็นลบ2นะลูก นะห้ามเป็นลบ2นะครับ นะมาดูต่อ มาดูช่วงไหนใช้ได้อีกลองดูช่วง นี้ซิเอาลบ3ไปแทนใส่ คือต้องแทนเป็นช่วงๆไปเลยลูกหาตัวเลขแล้วก็มาแทนเป็นช่วงๆไป เพื่อพิสูจน์ เอาลบ3มาแทนใส่ก็กลายเป็นลบ3บวก2กำลัง2คูณกับลบ3บวก4ลบ3ลบ5มากกว่า0จริงไหมอันนี้เป็นบวก ส่วนตัวนี้เป็นบวกตัวนี้ติดลบ ตัวด้านหลังติดลบ บวกบวกเป็นบวกบวกลบเป็นลบซึ่งลบมันมากกว่า0ไม่ได้ไม่จริงครับดังนั้นช่วงนี้ใช้ไม่ได้ ต่อไปไปดูช่วงต่อไปฮะช่วงนี้ลองแทนเป็นเลข0เข้าไปดีกว่าง่ายดี ก็กลายเป็น2กำลัง2คูณกับ4คูณกับลบ5มากกว่า0จริงไหม โอเคช่วงนี้จริงครับก็กลายเป็น บวกบวกลบซึ่งบวกบวกลบกลายเป็นลบ บวกบวกเป็นบวกบวกลบเป็นลบเป็นลบซึ่งลบมันมากกว่า0จริงไหม ไม่จริงอีกละ ใช้ไม่ได้ เอาไปดูช่วงนี้บ้าง ช่วงเอาแทนเลข6เข้าไป6เข้าไปนะ เอาลองแทน6เข้าไปเพื่อพิสูจน์ฝั่งนี้ว่าจะใช้ได้เปล่า ก็กลายเป็น6บวก2กำลัง2เป็นบวกแน่นอน6บวก4เป็นบวกแน่นอนแล้วก็6ลบ5เป็นบวกแน่นอนซึ่งบวกบวกบวกมากกว่า0แน่นอน ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ2ช่วงมี ตั้งแต่ตัวนี้กับตัวนี้นะครับตอบข้อที่3 ต่อไปข้อที่65ครับหนูดูนะ เขาบอกว่า x ลบ3พูดผิด x ลบ1กำลัง3ส่วนด้วย x บวก2กำลัง4น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ทีนี้เขามีข้อห้ามว่าด้านล่างห้ามเป็น0ถูกไหมครับ x ต้องห้ามเท่ากับลบ2เพราะด้านล่างจะเป็น0ไม่ได้ ทีนี้เวลาแก้สมการก็คือย้ายอันนี้ขึ้นไปก็จะเป็น x ลบ1กำลัง3แบบนี้ น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ถูกไหมลูกx ห้ามเป็นแค่ลบ2นะ ดังนั้น x เป็นเลขอะไรได้บ้างx ก็จะกลายเป็น x ลบ1คูณกัน3ที คูณ3ที น้อยกว่าหรือเท่ากับมีเครื่องหมายเท่ากับนะลูกดังนั้น x เท่ากับ1แบบปิดเขียนแบบปิดให้ก่อนปิดที่1แล้วก็เปิดที่ลบ2เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นข้อห้าม มาวิเคราะห์ช่วงลูก ฝั่งนี้ใช้ได้ไหมเอามาวิเคราะห์เอาลบ3ไปแทนใส่ว่าจริงเปล่า ลบ3ลบ1กำลัง3ส่วนด้วยลบ3บวก2กำลัง4น้อยกว่าหรือเท่ากับ0จริงไหมข้างบนครับได้เป็นลบ4กำลัง3หารด้วย ลบ1กำลัง4น้อยกว่าหรือเท่ากับ0จริงไหมลบ4กำลัง3ได้เป็นลบ64ส่วนด้วย1น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ถูกไหมถูกต้องครับดังนั้นด้านนี้ใช้ได้ มาวิเคราะห์ตรงนี้ครับลองแทนเป็นเลข0เข้าไป กลายเป็น0ลบ1กำลัง3หารด้วย0บวก2กำลัง4น้อยกว่าหรือเท่ากับ0จริงไหมข้างบนได้ลบ1กำลัง3ส่วนด้วย2กำลัง4ได้เป็นลบ1ส่วนด้วย2 4 8 16 16ถูกต้องครับด้านนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ก็ใช้ได้นะ ต่อไปไปดูเลขลองแทนเลข2เข้าไปครับ ก็กลายเป็น2ลบ1กำลัง3ส่วนด้วย2บวก2กำลัง4เนาะมากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับ0กลายเป็น1กำลัง3ส่วนด้วย4กำลัง4น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ไหมไม่ครับเพราะข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นบวกมันต้องมากกว่า0เสมอ ดังนั้นด้านนี้ใช้ไม่ได้นะด้านนี้ใช้ไม่ได้ใช้ได้2คำตอบนี้ครับ ก็จะไปที่ลบ2เป็นต้นไป ลบ2เป็นต้นไปนี่ลบ2เป็นต้นไปแล้วก็ยูเนียนกับ ลบ2ถึง1ข้อนี้ครับนี่ตอนนี้1เป็นแบบปิดนะสังเกตให้ดี ข้อที่66ครับ ข้อที่66ครับมาดูนะ เซตคำตอบของสมการคือ x กำลัง3ส่วนด้วย x ลบ5น้อยกว่า0คือ x ด้านล่างห้ามเท่ากับ5เด็ดขาด เพราะมันจะเป็น0ส่วนเป็น0ไม่ได้ทีนี้ก็อันนี้คูณขึ้นไปก็เป็น x กำลัง3น้อยกว่า0 x เป็นอะไรได้บ้าง x เป็น0นะให้ x เป็น0นะครับ ก็เขียนเส้นจำนวนขึ้นมา x ห้ามเท่ากับ5แบบเปิดแล้วก็ x ห้ามเท่ากับ0แบบเปิดแล้วก็มีช่วงให้ลองแทนเป็นช่วงนะ ลองแทนเป็นช่วง ฝั่งนี้ก่อน แทนเป็นลบ1เข้าไปก็กลายเป็นลบ1กำลัง3ส่วนด้วยลบ1ลบ5น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ไหม ข้อนี้ข้างบนก็เป็นลบ1ข้างล่างก็เป็นลบ6ลบลบตัดกันเป็น1ส่วน6น้อยกว่า0จริงไหมไม่จริงครับ1ส่วน6มากกว่า0ดังนั้นด้านนี้ใช้ไม่ได้ มาดู0ถึง5ครับ0ถึง5ลองแทนเลข3ลงไป3กำลัง3หารด้วย3ลบ5น้อยกว่า0จริงไหม จริงครับเพราะข้างบนมันเป็นบวกลูกข้างล่างมันติดลบนะครับบวกส่วนลบได้เป็นลบซึ่งลบซึ่งน้อยกว่า0เสมอ ลบน้อยกว่า0เสมอดังนั้นช่วงนี้ใช้ได้ครับไปดูส่วนเลขนี้แทนไปเลข6เข้าไป6กำลัง3ส่วนด้วย6ลบ5ครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ไหมข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นบวกผลออกมาเป็นบวก บวกน้อยกว่า0ไหมลูกไม่ครับบวกมันต้องมากกว่า0เสมอดังนั้นใช้ได้ช่วงเดียวคือช่วงนี้0ถึง5ตอบข้อที่1นะ สู้ๆ ต่อไปข้อนี้ครับ ข้อที่67ถึง70นะครับ เขาบอกว่าจงหาเซตคำตอบของสมการนี้นะ มาลองดูเขาบอกว่า x กำลัง3ลบ x กำลัง2น้อยกว่า0ดึง x กำลัง2ออกมา x กำลัง2ข้างในเหลือ x เดียวลบ1น้อยกว่า0ดังนั้น x เป็น0x ห้ามเท่ากับ0เนาะเพราะมันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ x ห้ามเท่ากับ0และห้ามเท่ากับ1เด็ดขาดเพราะถ้าเท่ากับตัวใดตัวหนึ่งในนี้มันจะมีค่าน้อยกว่า0ไม่ได้มันจะไม่เข้าเงื่อนไข ดังนั้นข้อนี้ก็เขียนบนเส้นจำนวนคือ0กับ1แล้วก็แทนค่า ลองแทนเป็นลบ1เข้าไปครับ ถ้าเป็นลบ1กำลัง3ลบด้วย ลบ1กำลัง2ลบ1กำลัง3ได้ลบ1ลบ1กำลัง2ได้ นี่ครับได้1ดังนั้นลบ1ลบ1เป็นลบ2ลบ2น้อยกว่า0จริงไหม จริงครับถ้าจำนวนติดลบทุกจำนวนน้อยกว่า0เสมอดังนั้นด้านนี้ใช้ได้ ด้านนี้ใช้ได้นะตัดทีนี้มาดูต่อไอ้0ถึง1ละครูไอ้0ถึง1ละครู ลองมาดูครับ0ถึง1มันเอาอะไรไปแทนใส่เอา 0.5 ไปแทนใส่นะก็จะกลายเป็น 0.5 กำลัง3ลบด้วย 0.5 กำลัง2น้อยกว่า0จริงไหม 0.5 กำลัง3มีค่าเท่ากับ 0.5 กำลัง3มีค่าเท่ากับ1ส่วน8 1ส่วน8ลบด้วย1ส่วน4น้อยกว่า0จริงไหม 1ส่วน8มีค่า 0.125 นะครับ อันนี้ก็สามารถยกกำลังได้ 0.125 อันนี้ก็ได้ลบอันนี้กำลังก็เป็น 0.25 น้อยกว่า 0 จริงไหม ลบออกมาแล้วได้คำตอบคือ ลบ 1.25 ผิด ลบ 0.125 .125 น้อยกว่า 0 ไหม ติดลบ น้อยกว่าครับ แสดงว่าถูกต้อง ส่วนนี้ใช้ได้ครับ ไปดูฝั่งนี้ดีกว่า ไปถึงเลข 1 ถูกไหมอ่ะ ลองแทนเป็นเลข 2 เข้าไป ก็กลายเป็น 2กำลัง 3 ลบด้วย 2กำลัง 2 น้อยกว่า 0 ไหม 8ลบ4น้อยกว่า 0 ไหมลูก ไม่น้อยกว่านะครับ ด้านนี้ใช้ไม่ได้ตอบ 2 ช่วงเท่านั้น ถือตั้งแต่ 0 จนถึง infinity แบบนี้ครับ แล้วก็จนถึง 0 ถึง 1 ข้อนี้ครับ ข้อนี้ตอบว่า 4ต่อไปข้อที่ 68 ครับ x กำลัง 2 บวก 2 มากกว่า 0 ทีนี้ x เป็นอะไรได้บ้าง x เป็นอะไรบ้าง ทีนี้หนูสังเกตเลยนะ x เป็นอะไรได้บ้างลูก ถ้า x เป็นลบ ยกกำลัง 2 ออกมาผลจะเป็นบวกเสมอ ถ้า x เป็น 0 ผลประกอบการออกมาก็จะเป็นบวกเสมอ ถ้า x เป็นจำนวนบวก ยกกำลัง 2 ก็เป็นบวกเสมอ ดังนั้นเมื่อบวกมากกว่า 0 ทุกกรณีไหม ทุกกรณีเลย บวกมากกว่า 0 ทุกกรณี ดังนั้นแม้ว่าจะแทน x เป็นอะไรก็ช่าง คำตอบข้อนี้คือ จะต้องเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ จะต้องเป็นเลขอะไรก็ได้ นะ ข้อนี้คือต้องพิจารณาดีๆว่าเป็นเลขอะไรได้บ้างนะครับ ต่อไปข้อที่ 69 ครับ มาดูนี่ มีเลขอะไรไหมที่ยกกำลัง 2 แล้วคูณ 2 บวก 1 น้อยกว่า 0 ถาม x กำลัง 2 มีค่าเป็นบวกเสมอ 2 คูณจำนวนบวกก็ต้องได้บวกแน่นอน บวกบวกกับ 1 เข้าไปอีก บวกเจอบวกก็กลายเป็นบวก บวกไม่มีทางน้อยกว่า 0 เด็ดขาด ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ 3 แทนค่านะ ข้อนี้ครับ x กำลัง 10 บวก 1 x ลบ 1 แล้วก็ x ลบบวก 2 แล้วก็ x บวก 3 มีค่ามากกว่า 0 โอ้โห ต้องมากกว่าหรือเท่ากับนะ ดังนั้น x ตัวนี้ครับ x มีค่าเท่ากับอะไรก็ได้ ก้อนนี้มีค่าเป็นบวกเสมอ ทำไมถึงมีค่าเป็นบวกเสมออะครู เพราะ x กำลัง 10 เป็นเลขคู่ ผลลัพธ์ออกมาเป็นบวกเสมอ ก้อนนี้เป็นบวกเสมอครับ ตัดทิ้งไม่พิจารณาครับ ข้อนี้เป็นได้ทุกจำนวน ไม่จำกัดเลย ทีนี้ถ้าข้อนี้ล่ะครับ ข้อนี้แทนอะไรเข้าไปดี มันถึงจะออกมาเป็นบวก ก็ต้องมาพิจารณาแค่3ก้อนนี้ครับ x ให้มันเท่ากับอะไรได้บ้าง ให้มันเท่ากับ0ก็ได้ เพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากับเนาะ เท่ากับลบ2แล้วเท่ากับลบ3ครับ แล้วก็มาเขียนบนเส้นจำนวน ลบ3ลบ2แล้วก็0ครับ ใส่เป็นเครื่องหมายทึบครับ ใส่เป็นเครื่องหมายทึบเป็นเครื่องหมายทึบ แล้วก็มาแทนค่าแต่ละช่วงฮะ ข้อนี้ก็ลองแทนเป็นลบ4เข้าไปดูซิว่าได้ไหม ลบ4ลบ1ลบ4บวก2ลบ4บวก3มากกว่าหรือเท่ากับ0ไหม ลบ4ลบ1เป็นลบ ลบ2บวก2เป็นลบ พูดผิด ลบ4บวก2เป็นลบ ลบ4บวก3เป็นลบ ลบลบเป็นบวก บวกลบเป็นลบ ดังนั้นลบไม่มีทางมากกว่าหรือเท่ากับ0เด็ดขาด ดังนั้นด้านนี้ใช้ไม่ได้ ด้านนี้ใช้ไม่ได้นะ ด้านนี้ใช้ไม่ได้นะ ทีนี้ไปวิเคราะห์ช่วงที่2ครับ ช่วงนี้ฮะ ลองแทนเป็นลบ 1.5 ลบ 1.5 เข้าไป พูดผิดต้องแทนเป็นลบ 2.5 แทนเป็นลบ 2.5 เข้าไปก็ได้เป็นลบ 2.5 ลบ 1 ลบ 2.5 บวก 2 ลบ 2.5 บวก 3 มากกว่าหรือเท่ากับ0ไหม ก้อนนี้ได้ลบ ก้อนนี้ได้ลบ ก้อนนี้ได้บวก ลบลบเป็นบวก บวกบวกเป็นบวก บวกมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ ถูกต้อง ช่วงนี้ใช้ได้ครับ ต้องมี3กับลบ2ดังนั้นข้อนี้ตอบได้ข้อเดียวคือข้อที่2นะครับ ให้เห็นช้อยขึ้นมาก็จบเลย ถ้าอยากลองแทนค่าช่วงนี้กับช่วงนี้ได้ไหม ได้ครับ แล้วช่วงไหนจะเป็นจริงครู ก็จะตอบได้ช่วงนี้ช่วงเดียวคือช่วงไหนเอ่ย นะครูว่าแล้วคุณทำอะไรผิด ช่วงนี้มันต้องเปลี่ยนเป็นเลข1อ๋อ เปลี่ยนเป็นเลข1นะครับ เพราะเลข1มาจากตัวนี้นะ เป็นเลข1นะ มันก็จะตอบช่วงนี้นะลูก ช่วงนี้เป็นต้นไป ประมาณนี้ ต่อเลยเอาให้จบข้อ73ในคลิปเดียวนี่แหละไหนต่อไปฮะ ข้อที่73นะครับ ดู ข้อที่71ฮะ เขาบอกว่าคำตอบของสมการนี้ เป็นเลขใดต่อไปนี้ครับ ข้อนี้นะลูก หนูจะต้องดูนะว่า x เป็นอะไรได้บ้างนะ มาดูเลย มากกว่า0นะ มากกว่า0ไปดูครับ x กำลัง2บวก 6x บวก13 มากกว่า0ครูมันแยก2วงเล็บไม่ได้เลยอะครู ไม่ได้ก็ซวยไป ไม่ได้แล้วทำไงครับ ลองดูครับ ลองดูว่า x เป็นอะไรได้บ้าง ลองแทน x เป็น1อ่ะ 1กำลัง2บวก6คูณ1บวก13 โอเค เป็นบวกหมดเลย ดังนั้นมากกว่า0แน่นอนครับ ลองแทนกรณีติดลบบ้างครู เอาลบนะ ลบลบ เอาลบ ลบ3แล้วกันเอาลบ2ก่อนลบ2แทนติดลบนะลบ2กำลัง2บวก6คูณลบ2บวก13มากกว่า0จริงไหม4ลบ12บวก13มากกว่า0จริงครับโอเคลองแทนเป็นลบ3สิครูลบ3กำลัง2ครับ บวก6คูณลบ3แล้วก็บวก13ครับ มากกว่า0ไหมมากกว่าครับ ต่อไปครับลองแทนเป็นลบ4สิลบ4กำลัง2บวก6คูณ4 6คูณลบ4บวก13มากกว่า0ไหมวิเคราะห์16ลบ24บวก13มากกว่า0ไหมลูก มากกว่า0ครับรู้สึกว่าเอาลองแทนเป็นลบ100หนึ่งดิเอาลบ100ลบ100ครู ลบ100กำลัง2บวก6คูณลบ100บวก13มากกว่า0จริงไหมลบ100ได้เท่าไหร่ลูกได้1เท่าไหร่ ได้ 10,000 ลบด้วย600มีค่าเป็นบวกไหม มีค่าเป็นบวกแน่นอนนะครับมากกว่า0เสมอดังนั้นข้อนี้ตอบได้ทุกจำนวนเลย เหมือนลองแทนค่าแล้วได้ทุกจำนวนถ้ามันแยกวงเล็บไม่ออกนะครับต้องหัดแทนค่านะแล้วก็ดูที่ช้อยเอา ต่อไปข้อ72ครับเขาบอกว่า จำนวนเต็มบวกที่เป็นสมาชิกของเซตคำตอบอสมการต่อไปนี้มีกี่จำนวน จำนวนเต็มบวกอะลูกจำนวนเต็มบวกที่สามารถแทนเข้าไปแล้วถูกต้อง6คูณ 7x มากกว่า x กำลัง2ลบ 5x ลบ2น้อยกว่า4อ่ะลองแทน x ไป1เขาต้องการจำนวนเต็มบวกเนาะ x ไป1ครับ6ลบ นี่น้อยกว่า1กำลัง2ลบ5คูณ1ลบ2น้อยกว่า4ถูกไหมอันนี้ได้เท่าไหร่ลูกได้ลบ1น้อยกว่า ก้อนนี้ล่ะลูก1ลบ5ลบ2ลบ6น้อยกว่า4ถูกไหมเงื่อนไขนี้ไม่ถูกครับลบ6ไม่มีทางมากกว่าลบ1ครับเงื่อนไขแรก x เท่ากับ1ผิดแล้ว ต่อไปเป็นเงื่อนไขที่2ครับ x เท่ากับ2ฮะลองดูเพราะเขาต้องการจำนวนเต็มบวก6คูณกับ7ลบ2น้อยกว่า1กำลัง2น้อยกว่า2กำลัง2ลบ5คูณ2ลบ2แบบนี้ไหม6ลบ14น้อยกว่า4ลบ10ลบ2น้อยกว่า4จริงไหม ลบ8น้อยกว่า ลบ8จริงไหม ไม่จริงครับอันนี้ไม่จริง ลองแทนต่อไปคือแทน x เท่ากับ3ดูสิ ลองแทน x เท่ากับ3แทนเข้าไปนะ x เท่ากับ3นะ มาแทนเข้าไป x เท่ากับ3มันก็จะได้เป็น6ลบ7x เท่ากับ3ลบ 7x 7คูณ3น้อยกว่า3กำลัง2ลบ5คูณ3ลบ2 4จริงไหมวิเคราะห์ 6ลบกับ21น้อยกว่า9ลบ15ลบ2น้อยกว่า4ลบ15น้อยกว่าลบ6น้อยกว่า4จริงไหมอันนี้มันยังไม่จริงลูกx กำลัง3ก็ยังไม่จริง ลองแทนเป็น x กำลัง4สิx เท่ากับ4สิ ก็กลายเป็น6คูณ7คูณ4น้อยกว่า4กำลัง2ลบ5คูณ4ลบ2จริงไหม6 4 7 3 7 4 28 6ลบ28น้อยกว่า16ลบ20ลบ2น้อยกว่า4จริงไหม ลบ24น้อยกว่า ลบ6น้อยกว่า4จริงไหมเอาจริงแล้ว x เท่ากับ4จริง ต่อไป x เท่ากับ5ลองแทนเข้าไปครับ6ลบ7คูณ5น้อยกว่า5กำลัง2ลบ5คูณ5ลบ2น้อยกว่า4จริงไหม อันนี้เป็นลบ6ลบ35น้อยกว่า25ลบ25ลบ2น้อยกว่า4จริงไหม ลบ29น้อยกว่าลบ2น้อยกว่า4จริงไหมจริง x เท่ากับ6อันนี้จริงนะจริง6ลบ7คูณ6น้อยกว่า6กำลัง2ลบ5คูณ6ลบ2จริงไหม6ลบ42น้อยกว่า36ลบ30ลบ2น้อยกว่า4จริงไหมอันนี้ได้ลบ36น้อยกว่า ลบ4น้อยกว่าน้อยกว่า4น้อยกว่า4จริงไหมตัวนี้ไม่จริงครับและต่อไปก็จะไม่จริง ดังนั้นข้อนี้ตอบได้2อันคือ x เท่ากับ4และ x เท่ากับ5มี2จำนวน ก็คือแทนค่าไปเรื่อยๆนะครับถ้าเจอในลักษณะนี้ เนาะใจความสำคัญของเรื่องนี้คือการแทนค่าครับหัดแทนค่าบนเส้นจำนวนหัดแทนไปเรื่อยๆแล้วพยายามที่จะขยันในการทดไปเรื่อยๆไม่รีบนะครับ ข้อ73ครับมาดูเงื่อนไขเขาบอกว่า A เนี่ยเป็นสมาชิกของ I ลบ ก็คือเป็นจำนวนเต็มลบ B เป็นจำนวนเต็มบวกถ้า A in union B จะมีกี่จำนวนเอา A มาพิจารณาครับนะ เพราะว่า A เป็นจำนวนเต็มลบนะลบ2เท่ากับ x บวก1ส่วน2น้อยกว่า1อ้าวทีนี้ถ้าเจอตัวเนี้ยถ้ามีตัวแปรอยู่ที่ล็อกกลางตัวเดียวไม่เหมือนข้างบนที่มีตัวแปร2อันนะ จัดการแค่ตรงกลางครับรู้นะการจัดการแค่ตรงกลางนะทำยังไงครับครู ดูดีครูจะคูณ2ทั้งหมดคูณ2ทั้งหมดก็จะกลายเป็นลบ4มากกว่าหรือเท่ากับ x บวก1ส่วนด้วย2แล้วครูเอา ลบ1ลบทั้งหมดก็กลายเป็นลบ5น้อยกว่าหรือเท่ากับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่เขาต้องการจำนวนติดลบ ดังนั้น x ข้อนี้มันเท่ากับลบ5ลบ4ลบ3ลบ2ลบ1นี่คือ a นี่คือ a นะ ต่อไปไปดู b ครับ เงื่อนไข b b เขาบอกว่า x เป็นบวกเท่านั้น i เป็นบวก สมาชิกเป็นบวกลบ4น้อยกว่า2 x ลบ2มากกว่าหรือเท่ากับ1ก็เราต้องการทำให้ลบ2อยู่ตรงนี้หายไปก็บวก2ทั้งหมด ให้กลายเป็นลบ2น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ3และหาร2ทั้งหมด ก็จะกลายเป็นลบ1น้อยกว่าหรือเท่ากับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ3ส่วน2เขาบอกว่าต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นก็จะมีคำตอบคือ1อย่างเดียว1อย่างเดียวเลยนี่คือ b ทีนี้เอา a union b ก็จะได้เป็นคำตอบคือเอา a union b เอาเทใส่กันเลยลูกเอา2ตัวนี้เทใส่กัน เมื่อเทใส่กันก็จะมีคำตอบคือลบ5ลบ4ลบ3ลบ2ลบ1แล้วก็เติม1ตัวนี้เข้าไป1เข้าไปครับนี่คือส่วนของ A นี่คือส่วนของ B นั่นเองนะครับเอามายูเนียนกันดังนั้นข้อนี้ตอบมีทั้งหมดสมาชิก6จำนวนนะครับทำความเข้าใจให้ดีเนอะสงสัยข้อไหนให้ถามอีกแล้วค่อยให้เดินต่อเรื่องค่าสมบูรณ์นะครับก่อนที่ไปต่อค่าสมบูรณ์เดี๋ยวครูจะสอนค่าสมบูรณ์ก่อนเนาะโอเคดูให้จบก่อนนะจบแล้วบอกคุณนะ